มายแอนนัท
ดับปั๊บปีปะดิดดับปุ๊บปะดิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บปีปะเป
เธออารมณ์ดีจังเลยนะบันนี่
อารมณ์ดีชายเกิลนี่บันนี่มาอยู่ตรงเขาวงกตนี่สี่ชั่วโมงแล้วไม่เห็นมีตัวอะไรออกมาเลยวันนี้คงไม่มีอะไรที่มันทำให้เราเกิดเพศภัยอะไรทั้งสิ้น
โอ้ปกติตกมาในเขาวงกตเราต้องกระวนกระวายใจสิ
ไม่กระวนกระวายบันนี่พกอาวุธมาด้วยตอนนี้ มาสิ มาสิ ให้มาขอให้มาขอให้มา
ก็ว่าทำไมรอบนี้เธอดูอารมณ์ดีที่แท้เตรียมพร้อมขนาดนี้แล้วยังไม่เจอสัตว์ประหลาดเลยใช่ไหมน่ะ
ใช่แล้วสัตว์ประหลาดไม่มีทางมาหรอกฉันว่านะ
เพราะเธอมีอาวุธครบมือถูกหรือเปล่า
ใช่ฉันไม่กลัวหรอกอาวุธมันครบมือแล้วชายเกิลทำยังไงก็ไม่มีทางที่จะออกมาให้ฉันได้เห็นหรอก
เอ๊ะ
อะไรเอ๊ะใครวิ่งไปผ่านหน้าผ่านตาไป
นั่นมัน
เอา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 เขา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 วิ่งไปไหนเนี่ย
หมีพูนัก
ว้าชายเกิลวิ่งมาหาเธอแล้วว้าวชายเกิลเธอโดนตี โอ้เธอโดนตีกระเด็นว้ายบันนี่หนีก่อน
อาวุธอาวุธเธอล่ะ
ชายเกิลบันนี่หนีในเขาวงกตก่อนนะ
บันนี่มันตามเธอไปแล้วงั้นเราแยกกันแยกกันแยกกันก่อน
มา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 ชายเกิลทำไมเราไม่มาด้วยกันล่ะ
เพราะฉันหาเธอไม่เจอไงล่ะรู้แค่ว่ามันตามเธอไปแล้วนะวันนี้เธอไม่รอดแล้วใช่ไหมน่ะ
ว้า ถูกต้อง ว้า มันนี่เกิดใหม่อีกครั้งแล้ว
โอ้ยบันนี่วันนั้นเธอไม่น่าไปลงแข่งชกมวยกับหมีพูนักกล้ามเลยอะเธอยังโดนรังควานอยู่เลย
จริงด้วยชายเกิลจะทำไงเนี่ยคราวนี้เนี่ยเราจะวิ่งไปในเขาวงกตโดยที่ไม่มีจุดหมายไม่ได้นะ
แล้วจุดหมายในเขาวงกตเราคือหอคอยไม่ใช่หรอบันนี่
เป็นหอคอยที่เดียวเลยเหรอ
แล้วเราจะไปที่ไหนล่ะเราไม่มีจุดไหนให้ไปแล้วนะนอกจากหอคอยนะ
งั้นก็ไปหอไม่คอยไม่รู้แหละลงก่อนเลยวับ บันนี่มีเลือดเก้าสิบบันนี่น่าจะรอดเพราะชายเกิลมีเลือดแค่ห้าแต่ว่าเจ้าหมีพูมันต่อยทีก็เก้าสิบห้าแล้วอะ
ใช่ที่ฉันโดนหมีพูต่อยแค่ทีเดียวเองนะ
ฉันก็ต่อยโดนต่อยทีเดียวฉันก็น่าจะซีแง่แก่เหมือนกันฉันก็งั้นเราวิ่งไปเขาวงกตก่อน
ว่าแต่บันนี่เธอพกของกินอะไรมามั่งหรือเปล่าน่ะ
ของกินเหรอรอแป๊บหนึ่งนะบันนี่พกขนมกรุบกรอบมานิดหน่อยนะชายเกิลพอกินได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่แต่
ขอเติมพลังหน่อย
แต่มันนิดหน่อยจริงๆนะชายเกิล
วันนี้ฉันรู้สึกว่ามีเสียงอะไรเออ
ว้ายชายเกิลทำไมเธอถึงไม่กินชุดแมคโดนัลด์บิลของฉันล่ะว้าย โอ้ยรอบที่สามเนี่ยเนี่ยชายเกิลไม่ทราบว่าเธอเนี่ยมีพลังชีวิตเยอะไหมเนี่ยบันนี่อุตส่าห์เอาขนมมาให้เนี่ยกินเลย
โอ้บันนี่นี่เธอพกมานิดหน่อยเหรอ
นิดหน่อยเองยำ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  เป็นไงชายเกิลพอมีเลือดนิดหน่อยหรือยัง
อร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกระเป๋ามันแน่นอ่ะมันตุงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาออกมาอีกหน่อยเย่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 
เออนี่หน่อยอีกแล้ว
เงี้ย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 
โอ้ย
เออเอ็ม
อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไมตัวเธอถึง เป็นพุงพุยที่เธอ
อ่ะไปจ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 ะไป
มาแล้ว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 
ท้าต่อยกันท้าต่อยกันว้ายโดนต่อย
โอ้ ใช่ไหม
ว้ายใจก็ต่อยกับมันเร็วเร็วท้าต่อยกับมันเจ้าหมีพูมาสิโอ้ใจก็ถึงกระเด็นว้ายบันนี่กระเด็นต่อโอ้ มาสี่มาสี่มันนี่ไม่ยอมหรอก ว้ายบันนี่ไม่ได้ต่อยเขาสักทีเลยชายเกิลทำไงดี
บันนี่เรา
ไม่ได้ด้วยเล่เราด้วยคนไม่ได้ด้วยเล่ด้วยคนจ้า ใช้ปืนเลยเป็นไงล่ะนี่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  ว้ายปืนยังไม่ทันยิงเลยนี่นี่นี่
ยังไงดี
เย้จัดการได้แล้วเย่
เฮ้ย
ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยกลชายเกิลเข้าใจไหม
ได้แล้ว
ใช่
ฉันว่าอย่างนี้นะ
ว้ายว้าวมันมาสองตัว
เว้ยมันนี่อุ้ยทั้งสองตัวนั้นมันจะตามไปหาเธอหมดเลยนะ ฉันว่ามันคงแค้นเธอมากแน่ๆเลยตามรังควานเธอไม่หยุด
แค้นก็กินน้ำสิชายเกิล ว้ายโดนต่อยอีกแล้วโอ้ย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฉันก็จัดการเลยนี่แน่
ดีมากชายเกิลฝากจัดการมันเลย
แน่แน่ สามตัวเลย
ว้ายมันนี่โดนต่อย
ว้าย โอ้ว้าวบิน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 
ชายเกิลฉันว่าเราวิ่งหนีไปหอคอยกันดีกว่า
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ หนีเข้าหอคอยคงจะดีที่สุดแล้วนะ
ว้ายมันนี่มาแล้วชายเกิลเร็ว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 หนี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  ไปทางไหนดีทางไหนดีลงตรงนี้เลยนะ
ลงริมเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชายเกิลอยู่ไหน
ฉันอยู่ริมสุดของหอเขาเอ้ยริมสุดของเขาวงกตน่ะ
แล้วฉันอยู่ไหนอะว้ายมันมาแล้วชายเกิล
โอ้ยฉันฉันว่าฉันโดนมันต่อย
เออชายเกิล
ทำไม รอบนี้ตายไว
ว้ายโอ้ยมันต่อยฉันมันต่อยฉัน
มันต่อยเราทีเดียวกระเด็นไปไหนตอนไหนไม่รู้ทิศรู้ทางแล้วนะ
มาด้วยกันเลยชายเกิลมาด้วยกันเลย นี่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  โอ้ย เฮ้ยเจ๊เจ๊แป๊บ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 โอ้เดินลำบากจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเธอนี่มันหนักเหลือเกินนะชายเกิล
ว่าไปหมีพูมันไม่ตามมาแล้วนะบันนี่ฉันว่าเราคงรอดแล้วล่ะบันนี่
ชุบชีวิตก่อน ตื่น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 
ตื่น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 แล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นตื่น
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วบันนี่
ตายเถอะชายเกิลวิ่งต่อดีกว่า
ตาย
ฉันว่ามันน่าจะอยู่ใกล้ๆแถวนี้แหละ
บันนี่
ไป
ไปหอคอยไปหอคอย
หอคอย
ทางไหนทางไหนเดี๋ยวซ้ายใช่ไหม
นำเลยชายเกิลเธอนำเลย
โอเคโอเค
เอ๊ะเหมือนเธอไม่ได้พาไปหอคอยแล้วนะชายเกิล
เฮ้ยบันนี่เธออยู่ไหนน่ะ
ตามฉันมาชายเกิลว้ายมันมาแล้วว้ายว้ายมันนี่โดนต่อยกระเด็น
เร็วเร็วเร็ว อ้า ยายยายยาย บันนี่เธอมาแล้วอ้าวกลายเป็นหมีพูตามมาเฉยเลยน่ะ
บันนี่โดนต่อยกระเด็นชายเกิล
บันนี่เธอแต่เธอยังมีชีวิตอยู่ดีใช่ไหมว้าย
นี่บันนี่อยู่นี่บันนี่อยู่นี่ไปไปเร็ววิ่งวิ่งหนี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 โอ้ยตายเธอ โอ้ยมันมาอย่างไวมากเลยฉันว่าต้องไปทางซ้ายตรงนี้แหละชายเกิลเราน่าจะมีโอกาสได้รอดบ้าง
ตอนนี้ เสียงมันใกล้เข้ามาแล้ว เสียงมันอุ๊ยฉันเห็นมันแวบๆบันนี่
ไม่แวบแล้วชายเกิลมันมาแล้ว
เร็ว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 
โอ้ยตายเถอะรูปแบบซับซ้อนเหลือกเกินหอคอยเนี่ยดีนะที่เราวิ่งมาเป็นพันๆรอบแล้ว
ใช่บันนี่
โอเคเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นหอคอยแล้วชายเกิล
เฮ้
เอ้ยวันนี้เดินทางผิดหรือเปล่าเนี่ย
ย ฉันว่าน่าจะถูกนะเอ้ยใกล้แล้ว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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเอ้ยจะ
เฮ้ย เฮ้ยไปสิไป
เฮ้ยช่องติดติดตลอด
มุดมุดเข้าไปมุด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 เอ้ยจับปั๊บปั๊บมาเร็วชายเกิลมุดมามุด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 
เอ๊บ เอ๊บ
อึ๊บเร็ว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 
วันนี้ฉันก็มุดมาได้แล้ว
เค ดีมากชายเกิลเราขึ้นหอคอยกันเลย
เฮ้ย เร็วเร็ว
เย่ในที่สุดเราก็ถึงหอคอยแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยรอบนี้เราชำนาญทางกันมากเลยเนาะ
จริงด้วยชายเกิล เราต้องทำกับดัก อี กับดักเราต้องทำยังไงดีนะคิดก่อนคิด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 
กับดักเหรอ
ใช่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 ชายเกิล
มานี่หมีพูชอบกินน้ำผึ้งเธอมีน้ำผึ้งหรือเปล่า
ไม่มีน้ำผึ้งมีแต่พิซซ่าได้ไหมล่ะ
โอ้ก็คงได้เหมือนกันมั้งโอ้นี่มันอะไรเนี่ย
โอ้เหล็กเหล็กเหล็กชายเกิลออกไปจากเหล็กก่อนโอ้สะพานมันใหญ่อะ เอ๊ะบันนี่คิดออกแล้วบันนี่น่าจะทำอย่างนี้นะ ปึ๊บแล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงนี้ นี่
เฮ้
ชึบแล้วเราก็กระโดดปั๊บอยู่ตรงนี้ชายเกิลมันเร็วแล้วคราวนี้หมีพูมันก็มาไม่ได้แน่นอน
ฮึบ เวอร์จริงด้วยเธอนี่ฉลาดหลักแหลมสุดๆไปเลยนะบันนี่ ว่าแต่เธออยู่ไหนแล้วน่ะ
นี่ไงมันมาแล้วชายเกิล
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่กล้ามามันไม่กล้ามา ยิงสิชายเกิลรออะไรล่ะนี่แน่
ถ้ามันมาเป็นเป้านิ่งเลยน่ะ
ช่วยกันยิง ใช่นี่แน่นี่โอ้มันมาสองตัวมันมาสองตัว
เอ
เอ
อ
อไงล่ะไม่กล้ามาใช่ไหมล่ะหื
เออมันกระโดดลงมาไม่ได้น่ะ
ใช่มันไม่กล้ากระโดดชายเกิลนี่แน่
ยอดสุด
จัดการเลยจัดการเลยนี
ยอด แผนการนี้มันเจ๋งสุดๆเลยน่ะ
่แผนการสุดยอดมากเลย กระสุนหมดแฮะ
ฉันก็กระสุนหมดเหมือนกัน
ยิงต่อนี่ นี่ฮ่า
ยา
ไงล่ะว้ายมาตอนไหนเนี่ยโอ้ย
โอ้โอ้อาอ่าอ่าเอา
โโอ้โอ้โอ้ยชายเกิล
บันนี่ทำไมเธอไม่ตายล่ะ
ไม่ตายบันนี่ไม่ตาย
ฉันงงจัง
บันนี่มีเลือด เฮ้ยวิ่งไปทางไหนเราต้องวิ่งไปทางไหนฉันต้องวิ่งไปทางไหนทางนี้เหรอ ทางนี้ทางนี้ฉันต้องวิ่งไปทางนี้ใช่ไหม
เออเออ เราถูกทางแล้วใช่ไหมโอ้บันนี่ฉันติดฉันติดฉันติด
ชายเกิ
ติดติดโอ้
ล ไม่
มันมาแล้วบันนี่เธอรีบไปเร็ว
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันมาแล้ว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 โอ้
ว้ายบันนี่โดนลุมบันนี่โดนลุมว้าวว้า บันนี่โดนลุมสกรรม หล่นอีกแล้วอ่ะ ว้าวชายเกิลกองทัพหมีพูเต็มไปหมดเลย
ว้าว บันนี่มันเยอะเกินไปนะ
ว้าย ทำไงดีทำไงดีจัดการมันจัดการมันอย่าอย่าอย่าโอ้ยไม่ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
จัดการจัดการ นี่นะโอ้ น้ำ
โอ้โหชายเกิล
โอ้บันนี่ขนาดขนาดขนาดฉันลงมานะมันยังตามฉันมาเต็มเลยนะ
จะอะไร ยิง นี่แน่ โอ้ยลูกปืนจะหมดแล้วชายเกิลอุ้ยมันนี่ยิงอยู่อื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ
อุ้ยใน้น้ำก็เต็มเลยเหรอ
ใช่เลยบันนี่โอ้มันรังค้วานฉันไม่หยุดเลยเฮ้ย
โอ ว้ายปืนมันนี่หมดแล้ว
โอ้ยฉันไปทางไหนดีเนี่ย
โอ้ยทางเดียวที่จะรอดได้ชายเกิลพัตตี้ขอยิงนิวเคลียร์ลงเลยนะ
จัดไปเลยบันนี่ไม่งั้นเราจะไปไหนไม่ได้
ว้าย ยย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 ย นิวเคลียร์มาว้า
ว้า ว
เย้หูศพตายเกลื่อนชายเกิล อุ้ยลอยตุ้มป่องตุ้มป่องในน้ำเต็มเลย
ฉันตกมาในเขาวงกตนะบันนี่แต่ฉันจะ
ให้ตาย
ออกไปนะ บันนี่เออเออมันยังไม่ตายนี
มันยังตายไม่หมด่
นี่นั่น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 
อ่าชายเกิลเธอเดินลุมนะ
ไหนว่านิวเคลียร์สามารถจัดการมันได้หมดไงล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกแอะบัดนี้ก็โดนด้วย